นี่มากก็ดีแล้วพี่น้องมันแม่นแบบดูดีมากมันเขาคอนโซลล็อกพอดีเลย
พี่ว่ามันเข้าค่ะตัวเอาดำได้ครีมมันสิบ่งามเลย มันสิไปคนละอย่างเลย
ครับนี่ก็สวยแล้วครับ
แม่น พี่ว่ามันเข้าเด้
ครับเข้าครับ
เออคันตัวเอาดำได้ครีมนี่เรียบร้อยเลย เนาะ
ครับ
มันสิโดดเลยอ่ะพรมมันสิโดด
แต่ว่าเบาะผมมักอยู่แล้วนะมันดำแดงนะ เอาสีแดงมาตัด
ครับ งามเนาะ
ครับ
ถึกใจ
ถูกใจครับถูกใจ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับ FC ชัยประสิทธิ์ออโต้พรม5D ตลาดเอซี่สายไหม YouTube Channel ครับ ช่องชัยประสิทธิ์ครับผมเข้าไปกดติดตามกดถึกใจได้เลยครับ อย่าลืมไปติดตามให้ได้หลายๆนะครับใกล้สิได้พอพันคนแล้วครับผมแต่ว่ายอดวิวนี่ตอนนี้ก็ปาเข้าไป4-5 แสนวิวแล้วเดือนเดียว เนาะกะแต่ว่าตีอย่างเดียวครับผมอยากให้ลูกค้าซอยกดติดตามให้แน่ เพราะว่าพอขันมันฮอดพันวิวนี่ไอ้ฮอดพันคนเนี่ยมันก็สิมีฟังก์ชันหยังที่ผมสิเฮ็ดให้ลูกค้าได้เบิ่งอีกหลายอย่างจังใดก็ ขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาซอยกดติดตามให้ผมในเด้อครับ นะเข้าไปเลยครับพิมพ์ว่าชัยประสิทธิ์ครับผมแล้วก็กดติดตามให้ผมแน่เนาะคันเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งพร้อมก็ได้เพราะว่าเวลาผม มีรีวิวรถแต่ละรุ่นแต่รุ่นลูกค้าสิบ่ได้พลาดรีวิวตัวนั้นเนาะฝากในเด้อครับผมอ่ะเรามาเข้าที่งานกันเลยนะครับ ขอบคุณ FC ท่านนี้มากครับผมเป็นรุ่นน้อง ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยกันเนาะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพอถามไปถามมาบอกอยู่กำมะลาไสยส่วนตัวผมเองนี่อยู่ยางตลาดก็กลายเป็น คนบ้านเดียวกันไปเลยนะครับ Isuzu D-Max ปี 2015 ครับลูกค้ามาติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับพร้อมกับปูพรมหนัง 5D 2 ชั้นเกรดพรีเมียมพัดกับทางร้านนะครับ พรมหนังก่อนเลยอ่ะเอาพรมหนังก่อนพรมหนังนี่สิเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีดำเด้อครับ FC นี่ครับ FC ทุกๆคนครับพรมหนังลูกค้าเลือกเป็นสีดำบ่แม่นดิพ่อค้าเลือกให้ครับตัวนี้พ่อค้าเลือกให้เพราะว่าลูกค้าเลือกดำได้ดำดำดำได้ครีมเนาะแต่ว่าพ่อค้ามองแล้วว่ามันจะต้องเป็นดำได้ดำมันจะสวยเพราะว่าลูกค้าทำเบาะหนังสีดำ นะฮะ ลูกค้ามาทำเบาะหนังเป็นสีดำ นะครับ ถ้าเป็นดำได้ครีมมันจะไม่เข้ามันจะโดดเกินพ่อค้าก็เลยตัดสินใจสั่งสีนี้ให้เลยถ้าลูกค้าไม่รับค่อยสั่งให้ใหม่นะครับเพราะว่ามองแล้วโดยประสบการณ์ของพ่อค้าที่ว่าติดตั้งมาหลายๆคันเนี่ย นะฮะแล้วก็ลูกค้ามาทำเบาะสีนี้เนี่ย ดำได้ดำดำได้แดงจะสวยกว่านะครับแต่ลูกค้าไม่อยากให้มันเป็นดำได้แดงเพราะว่ามัน จะเหมือนกันกับเบาะเกินไปเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอาดำได้ดำให้พรมหนังเกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์ Silicone XPE 2 ชั้น พร้อมกับหนามกันลื่น Silicone XPE เนี่ยข้อดีนะครับ เน้นย้ำคุณลูกค้าเลยเป็นตัวที่ทำให้พรมหนังตัวนี้ใช้งานได้นานมากนะครับ 5-6 ปีไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีสลายเหมือนกับฟองน้ำนะครับ คุณลูกค้าเหยียบย่ำยังไงก็ไม่ยุบนะครับผมพรมหนังสีดำเดินได้สีดำพร้อมกับใยดักฝุ่นลายกุชชี่เกรดไนลอนหนาพิเศษสีน้ำตาลนะครับ คุณลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ถ้าเป็น dmax ตัวปี 2015 นะครับ 12 ถึง 19 นะครับ จะโอบกอดขึ้นมาข้างเบาะให้ลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับใยดักฝุ่นก็จะมีให้คุณลูกค้า 4 ชิ้น ความละเอียดของเนื้องานก็จะประมาณนี้นะครับ แนวตั้งขาเบาะก็จะมีให้นะครับ ส่วนตัวหุ้มเบาะหนังก็เป็นแบบสวมทับนะครับ คุณลูกค้าสวมทับเบาะเดิมเบาะพรมเบาะผ้าเบาะหนังเบาะกำมะหยี่เบาะสักหลาดผมบ่เอาออกครับลูกค้า
ตามรุ่น ตามรุ่น
มันเป็นแบบสวมทับแบบตามรุ่นนะครับ ลูกค้าตรงรุ่น คืองานมันเหมือนงานที่เราถอดเบาะเดิมออกแล้วเย็บนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันไม่ต้องถอดเบาะเดิมออกนะครับ
ไปเลย
สวมทับลงไปเลย งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ คุณลูกค้า
นั่งได้เลยครับไม่มีเลือดนี่
ใส่
เดี๋ยวลองให้เบิ่งนะ
แป๊บหนึ่ง เอานั่งดูเดี๋ยวภาพมันบกวางไอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาอ่ะเอานั่งมึงดูขยมมึงดูขยมแห้งไหลล่ะโอ้พอละครับมันพูดแล้วล่ะครับ เนี่ยนั่งแล้วมันไม่เลื่อนไม่ขยับนะลูกค้า
เวลาลงมาก็ไม่ขยับตามนะ
มาลงมามันก็ไม่ติดตูดไปนะมันไม่ไหลตาม
ก็เหมือนเดิม นี่เหมือนเดิม
จะว่าสิว่าหยังก็ไอ้ที่ว่าออนไลน์ที่ลูกค้ามาว่าให้เจ้าเหมือนกัน
เดี๋ยว ไอ้ ที่ลูกค้าเวลาซื้อพรมหรือว่าซื้อหยังก็แล้วแต่ทั้งออนไลน์
ถอดหมวกเนี่ยถอดหมวกเนี่ย
ซื้อออนไลน์หรือหยังก็แล้วแต่ทั้งออนไลน์ครับซื้อพรมซื้อหยังก็แล้วแต่ถ้ามันบ่ตรงรุ่นเนี่ยลูกค้านี่สิเสียผลประโยชน์คือคืนก็บ่ได้แล้วก็ข้อเสียอีกตอนหนึงก็คืนเงินบ่ได้ไปคุยกับเขาก็คุยบ่ได้สุดท้ายก็ต้องทนใส่แบบบ่ตรงรุ่น
เอาก็สิคุยบ่ได้กับเบอร์โทรก็มี
โอ้บ่โทษบ่รับครับ
เอาไล่ก็มี
มันให้แชทครับแชท
เอาแล้วไล่ไปเด้เจ้าดันวางเลย
บ่รับครับเบิ่งอยู่ซื่อก็
บอกเลยเด้
บ่ยังสุดท้ายมันก็บล็อกหรือลอยไปเลยครับปลิวไปเลย
แล้วอีกคนวางเลยก็ไอ้นัดติดอยู่ตอนนั้นนัดติดอยู่ห่างบ่
แล้วติดอยู่ห่าง
บัดนี้พองานมีปัญหา
หาย
ผมไม่ได้ไปทางนั้นเลยพี่ผมไม่ได้ผ่านเลยเดี๋ยวถ้าผมผ่านแล้วผมจะไอ้ติดต่อไปบ่
เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ
สุดท้าย
จนลูกค้าจน
มาซื้อน้ำเฮาไม่จ่อย
ลูกค้าเลยบอกกูซื้อใหม่ดีกว่า
<laughs>
อันนี้ว่าไว้ฟังเด้อว่าไว้ฟัง
ครับอันนี้ว่าให้ฟังครับลูกค้า
สมมติที่ลูกค้าเจอมาแหละ
ครับผมที่ลูกค้าอันนี้คือประสบการณ์ที่ลูกค้ามาเว้าอยู่ร้านเนาะแต่ว่าขันมาหาผมเนี่ยของผมมีหน้าร้านเนาะผมจักสิลบไปใส่มาผมก็
ว่างานมีปัญหาอะไรยัง เคลียร์งานแก้งานครับ
เคลียร์งานแก้งานให้เลยครับ
มีปัญหาก็แก้ให้ครับ
ครับผม
เข้ามาครับ
ครับผมก็เป็นหุ่มเบาะหนังแบบสวมทับเนาะกับพรม5D สองสั้นขอบคุณน้องหลายๆครับ
ครับบ้านเดียวกันกาฬสินธุ์
บ้านเดียวกันครับกะ
กำมะลาไส
คนกำมะลาไสยส่วนโตพ่อค้านี่อยู่ย่างตลาดเนาะขอบคุณ FC ครับผมเป็น FC กันแบบถล่มไล่เลยนี่เจ้านี่จึงใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็นี่นะครับร้านผมอยู่ในตลาด AC Plaza สายไหมนะครับถ้าลูกค้านึกไม่ออกว่าตลาด AC Plaza สายไหมอยู่ตรงไหนนะครับ ผมมีจุดเด่นแบบเป็นอันซีนของถนนสายไหมเลยก็คือทรงเป็ดพะโล้นะ ถ้าลูกค้านึกไม่ออกเนี่ยว่าสายไหมมันอยู่ตรงไหนลูกค้านึกถึงทรงเป็ดพะโล้ได้เลยครับอร่อยที่สุดในย่านนี้ครับผมนั่นแหละเส้นเดียวกันกับร้านผมนะครับ ถ้านึกไม่ออกว่าตลาด AC สายไหมอยู่ที่ไหนก็ นึกถึงทรงเป็ดพะโล้ได้เลยครับอร่อยที่สุดนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมนะครับชมแล้วกดไลค์กดติดตามให้กับผมหน่อยนะครับถ้ายอดไลค์ถ้ายอดคนติดตามถึง 1,000 ผมจะมีฟังก์ชันอะไรมีอะไรที่ YouTube เขาจะเปิดให้ผมทำอีกเยอะแยะแต่ตอนนี้บางอย่างที่ผมอยากจะทำก็ยังทำไม่ได้เพราะว่ายอดผู้ติดตามของผมยังไม่ถึง 1,000 ไลค์แต่ยอดวิวอะนะฮะเดือนที่แล้วครับ28 วันยอดวิวก็อยู่ประมาณ 400,000 กว่าเกือบ 500,000 นะครับแต่ว่ามันก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 ผมฝาก FC ทุกๆคนนะครับ ช่วยอนุเคราะห์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่รับชมขอบคุณมากครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับหนุ่มหน้ามนคนกาฬสินธุ์ชัยประสิทธิ์ ออโต้พรม 5D ตลาด AC Plaza สายไหมขอบคุณครับ